ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับจุ๋มอีกคลิปนะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนานะคะบอกว่าผิดเนาะ สิบห้า มีนานะคะ เมื่อกี้จุ๋มให้ดูงานไปแล้วนะคะ ว่าจะเป็นงาน มีดเดินป่าหรือว่ามีดใช้งานทั่วไปนะคะลูกค้า นะคะ งานจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุบน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ ชุบน้ำมันตามสูตรของช่าง จะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า แล้วก็เหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ที่จุ๋มแจ้งไปแล้ว ด้ามจะเป็นด้ามกันแล้วก็ด้ามฟูแทงนะคะ มีทั้งประดู่แล้วก็ไม้พยุงนะคะลูกค้า เบอร์นี้เลยเบอร์จุ๋มนะ มา มาเลยดีกว่าเล่มที่หนึ่งนะคะ ที่จุ๋ม ให้ลูกค้าดูรอบรอบรอบหนึ่งก่อนที่จะ หันกองขึ้นมานะลูกค้าเมื่อกี้นะจุ๋มให้ดูแล้วว่าถ้าเล่มไหนถ้ามันมีพร้อมฝักจุ๋มจะให้เรียงกันนะคะเรียงกันทับกันไว้นะฝัก แต่ถ้าไม่มีฝักจุ๋มจะเอามีดโดโดวางเลยนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นมาเชเต้นะคะทิ้งผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาจะอยู่ที่ หก มิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุด เจ็ด นิ้วนะคะไม่มีฝักนะคะ นะคะ สองพันบาททั่วรวมส่งไปทางเพื่อนหนึ่งร้อยนะคะ เล่มที่สองนะคะจะเป็นด้ามกันนะคะ ด้ามกันนะคะทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามไม้ประดู่ลมดำนะคะ สันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะสันหนาจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะคะเล่มนี้ก็ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งเก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพื่อนหนึ่งร้อย มาเล่มที่สองไม่มีฝักเหมือนกันค่ะโบวี่ ย้อนแสงนะคะเนาะ โบเห็นลายค่ะกว่าใด นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ทำลายใบมีดไงเห็นไหม นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาจะอยู่ที่ห้ามิลด้ามยาวนะคะ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝักเหมือนกัน ด้ามประดู่นะคะฉลุรังผึ้งนะคะ ไม่มีฝักนะคะหนึ่ง สองเก้าศูนย์ลมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่สาม เออเล่มที่สี่ มีดเหล็ก มีดด้ามเหล็กเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าด้ามบ้องเนาะมีดบ้อง ฉลุลายนะคะ ฉลุลายด้ามนะคะ แลมโบ้นะคะ สันนะคะสิบสองนิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาสุดจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะเล่มนี้ นะคะ แปดเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่ห้า ชุดนี้จะมาพร้อมฝักนะคะ ฝักประดู่นะคะลมดำ นะคะทำเป็นเหล็กตรงนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา สันหนาจะอยู่ที่หกมิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ สองสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่หก ชุดไม้ประดู่นะคะรวม เป็นบูวี่นะคะงานเก้านิ้วนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ นะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว พร้อมฝัก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ลมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะคะ มาเล่มที่เจ็ด ชุดไม้พยุงนะคะ กัดทองเหลืองนะคะ งานเก้านิ้วนะคะหมุนโมเสกที่รอยเชือกครบ นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า สันหนาเจ็ดมิลนะคะกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ นะคะ นะคะ สองสองเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนตรวจสินค้าทุกครั้งนะคะ ทางเราจะได้มีหลักฐานว่าสินค้าเราเป็นยังไงนะ ว่าปักเป้าเขากับบ่ได้เด้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JUMMi นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย